าวมังกรนะ สัปดาห์นี้ มังกรอ่อนข้อนะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสามหนึ่งอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ด ประตูใจปิดนะต้นสัปดาห์มาไม่ค่อยสบายตัวปวดใจเสียวฟันแน่นหน้าอกหงุดหงิดทะเลาะกับชาวบ้านไม่รู้ด่าใครแช่งใครไปแล้วหรือยังช่วงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้เป็นยังไงเดินไม่ค่อยถนัดหรอ นะคะ ประตูเงินเปิดจ้ะเงินถุงเงินถังเงินยังได้จากรายได้เดิมๆที่ได้อยู่บางคนก็ได้ทรัพย์สินเพิ่มได้เงินจากการขายที่ขายทางได้ส่วนแบ่งเข้ามานะคะสัปดาห์นี้จะมี จังหวะของการรวมตัวชุมนุมพูดคุยกันอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องของทรัพย์สินก็ได้งอนกับใครเดี๋ยวกลับมาดีกันนะยังไม่ยังไม่ยังยังไม่ขาดกันหรอกเออนะคะประตูรักก็เปิด หลายๆคน เป็นจังหวะของการเริ่มต้นงานใหม่เนาะคุณจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนอาอาชีพแบบเปลี่ยนไปเป็น feel ที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่หมดเลยถามว่าดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิม บางคนก็จะเดินทางกลับบ้านตัดสินใจไปอยู่บ้านบางคนก็ได้ปรับตำแหน่งหรือองค์กรในที่ทำงานของเราเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างเป็นไปในทางที่ดีนะตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งเป็นต้นไปนี่ดีจังเลย ถ้าตั้งใจทำงานมาดีส่งผลดีแต่มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่ง ถ้าทำเรื่องอะไรไม่ดีเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆวนกลับมาซ้ำๆนะ เออบางทีเนี่ยก็มีคนขุดคนพูดทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหน่อยๆคนมีคู่อยู่แล้วคนที่อยู่กับเรามานานเนี่ยถือว่าเป็นคู่กันเนี่ยแหละทะเลาะกับแฟนจะกลับมาดีกันทะเลาะกับเพื่อนจะกลับมาดีกันหลายๆคนจะจูงมือกันเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเก่าๆและเป็นจังหวะของการแบ่งปันมรดกทรัพย์สินด้วยเออเป็นจังหวะชุมนุมญาติด้วยสำหรับหลายๆคนนะคะถามว่าดีไหมก็ดีนะคะเนาะโสดมีโอกาสพบรักนะจนถึงตัดสินใจสละโสดแต่ถ้าคนเก่ากลับมาชวนทะเลาะซ้ำๆหรือเราชวนทะเลาะกับแฟนบ่อยๆสัปดาห์นี้ก็ต้องเบาๆหน่อยนะเออเนาะมาต่อสุขภาพดูแลตัวเองให้มากนะใครมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจหรือโรคประจำตัวเก่าๆเนี่ยสัปดาห์ระวังสัปดาห์นี้ระวังอาการจะกำเริบเนาะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าอายุสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้ามังกรทะยานสู่สวรรค์จ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดแต่คุณจะรู้สึกระแวงระแวง นะคะกลัวไม่ได้ทำงาน กลัวที่ทำงานจะให้ออก กลัวว่าที่ทำอยู่จะทำต่อไปได้ไม่ตลอด นะคะมันมีฟิลมีความลับด้วยบางทีก็อาจจะมีความลับกับแฟนมีความลับกับเพื่อนมีความลับกับใครสักคนมันบอกไม่หมดต้นสัปดาห์นี้ถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังนิดนึงนะเพราะจะมี feel ที่อาจจะเงินหายของหายหรือถูกหลอกถูกเอาเปรียบก็ได้แต่หวังว่าเราคงไม่ไปเอาเปรียบใครประตูเงินยังเปิดอยู่นะคะผู้หญิงคนนึงจะช่วยเหลือและ support เรื่องเงินหรือบางทีก็ตัวเราเนี่ยแหละจัดการกับเงินกับทองได้และมีโอกาสที่คุณจะหมดเสื้อผ้าหน้าเสื้อผ้าไปกับ เสื้อผ้าหน้าผมการเลี้ยงการออกงานหมดไปกับผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ประตูรักก็เปิดนี่กำลังจะวางแผนในเรื่องของการขยับขยายตลาดอะไรใหม่ๆด้วยเนาะกำลังวางแผนทุ่มเทเพื่อคนที่เรารัก วางแผนทุ่มเทกิจการร้านขยายตลาดนะคะ บางคนก็วางแผนในการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่เสื้อผ้าใหม่ทำให้ตัวเองดูดีดูหล่อขึ้นในสังคมนี้เป็น feel เนี้ย ถามว่าดีไหมก็ดี แต่อย่ามีความลับมากเกินไปเนาะ เออนะคะ โสดโดดเด่นเรื่องความรัก คนทำงานก็เป็นจังหวะดีเรื่องงานโดยเฉพาะงานต่างประเทศงานต่างแดนการค้าขายออนไลน์ ต้องมีจุดยืนที่ดีนะ ถ้าวางแผนที่จะสมัครงานก็มีจังหวะได้ด้วย เออ บางทีเปิดมาปุ๊บได้งานใหม่ปั๊บก็มีบางคนนะคะ แต่ถ้าใครชอบกระจายก็ต้องเบาๆนิดนึงนะ เออ ใครที่อยู่ไกลกันก็ยังโทรหากันดีปกติ แต่บางทีก็จะมี feel ระแวงระแวงกัน แต่ถ้าใครมีความลับกับแฟน แฟนมีความลับกับเรา ก็ระวังสัปดาห์นี้จะมีปัญหา นะคะ มังกรร่าเริงจากเกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ด อายุหกสิบย่างหกสิบเอ็ด ประตูงานเปิดนะ <laughs> แต่ว่าคุณค่อนข้างจะเครียดนิดหนึ่ง ใจมันเครียดหงุดหงิดบางทีเหนื่อย นอนกลนไม่ค่อยได้พัก หรือบางคนอาจจะโดนกดดันเรื่องงาน มีผู้หญิงคนนึงทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจแล้วก็เครียด ดูแลสุขภาพของตัวเองนิดนึงช่วงนี้เนาะ เออ ประตูเงินก็ถามว่าเปิดไหมก็เปิด บางคนเงินดีมันก็ดีพร้อมทุกอย่างแล้วแหละ แต่บางคนก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเรื่องเงินเรื่องทองสักเท่าไหร่ แต่บางทีก็อาจจะไม่สบายใจเพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของตัวเองก็ได้ นะคะ นะ เบื่อเบื่อเซ็งๆนะเนี่ย ไม่อยากจะเจอใคร บางคนก็เป็นจังหวะพัก พักร้อน พักรัก พักใจ ปลีกวิเวก ถือศีลได้หมด นะคะ ประตูรักก็เปิดนะ ประตูรักยังโอเคอยู่ ถ้าโสดก็เป็นโสดอย่างมีความสุข ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็มีงอแงงองแงงกันบ้าง แต่รวมๆก็ถือว่าดี แล้วมีดวงได้ของใหม่ด้วย เออ ได้อะไรใหม่ๆมาได้ยังจ๊ะ นะ ดวงดีนะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเนาะ นะคะ ขยันตั้งใจหน่อย ช่วงวันที่สาม สี่ ห้า เป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสี่สาม อายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า มังกรจอมพิโรธจ้ะ ประตูใจเปิด ประตูงานเปิด อันนี้ใจดีงานดีรักงานรักครอบครัว นะคะ ประตูเงินปิด ระวังทะเลาะขัดแย้ง หรือเอาเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทอง บางคนก็ทะเลาะกับคนอื่น ช่วงวันที่หนึ่งกับวันที่สองระวังนิดหนึ่งนะคะ ประตูรักปิด อ้าว ทะเลาะกับแฟนหรือยัง บางทีไม่อยากยุ่งกับใคร บางทีทักแชทไปเขาไม่ตอบ เราไม่ตอบเขาก็ได้ ไม่รู้ใครบล็อกใคร นะคะ ระวังเรื่องการสื่อสาร อาจจะทำให้เกิดปัญหาคุยกันไม่เข้าใจ แล้วเทกันก็ได้ ไม่รู้เทใครนะ ระวังตั้งแต่วันที่หนึ่งยาวไปจนถึงวันที่ห้านะ นะ แต่ดวงคุณค่อนข้างจะดี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาแก้ไขปัญหาได้ ถ้ารู้จักพูดนะ นิ่งได้นิ่ง เงียบได้เงียบ เบาได้เบา เรื่องคำพูดคำจา เนาะ ถามให้ชัด เคลียร์ให้ชัด ถ้าไม่มั่นใจให้ถาม จะได้ไม่เกิดปัญหาเข้าใจผิด กับคนรอบข้างในภายหลัง ยกเว้นเจอคนปากไม่ดี ไม่ยุ่ง เนาะ เออ นะคะ อ่ะ ครบ นะคะ ครบแล้วนะ ประตูงาน สัปดาห์นี้มันเหมือนเป็นแบบประตูงานมันเปิดแบบเปิดกว้างๆเนี่ยหนึ่งใบ ปิดหนึ่งใบอ่ะ balance กัน แง้มๆหนึ่งอันแล้วก็กลางๆหนึ่งอันอ่ะพี่หวานให้เปอร์เซ็นต์งานเปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เนาะให้รอบคอบให้อดทนสักหน่อย อย่าด่าใครแย่งใครอย่าทำงานไปด่าไปอ่ะมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวเงินมันไม่เข้าเนาะประตูเงินเนี่ยเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามปิดหนึ่ง ประตูเงินเปิดสัก ตัดคะแนนหนึ่งอันแล้วกันเนาะจะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กระไรอยู่ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูรักเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามปิดแค่หนึ่งประตูรักก็เปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเงินยังดีรักยังโอเคถ้าใจเราไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนที่ใจเราเนี่ยแหละเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเนี่ยยังมีคนพร้อม support แต่ถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรก็ตามไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจก็ได้บางทีตอบช้าๆคิดนานๆก็อาจจะส่งผลดีกับเราก็ได้นะเออเนาะนะอ่ะมาดูเรื่องสี สัปดาห์นี้เอาสีอะไรดีนะโทนเขียวโทนเขียวเหลืองเออสีเหลืองสีครูบาอาจารย์เนาะ นะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้เขาบอกว่าให้ใจร้อนๆใจเย็นๆอย่าใจร้อน นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็นอนพักเยอะๆ ถ้ามีเรื่องเครียดๆอะไรต้องตัดสินใจ ไม่ต้องรีบเป็นการแก้เคล็ดนะปากหนักๆหน่อยก็ได้คิดนานๆหน่อยก็ได้สัปดาห์นี้เออนะคะเนาะเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์สามสื่อไม่มา แต่ ไอ้โทรศัพท์มือถืออะที่โทรมาแล้วแบบ โทรมาแบบโทรมายิงหรือโทรมาพูดกับเราไม่ค่อยดีอะลองดูเบอร์นั้นดูก็ได้เนาะ